ไม่รู้นะผมไม่ได้เจอฤาษีหรือเปล่าไม่นาน เพราะว่าบางทีท่านก็อยู่บางทีท่านก็ไม่อยู่ ไหนผมขาขาแม่ดีขึ้นยังครับ โดนงูฉกอ่ะดีขึ้นยัง อ๋อดีขึ้นแล้วนี่
เยอะมากเลย คนดู มีขนนกนะตกอยู่นี้เป็นกองเลย
เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้เพื่อรอท่านฤาษีนะครับ เดี๋ยวนี้อยากเล่นน้ำเลยไหม เล่นน้ำอะไรได้นะ มีจะพาแม่นางเลี้ยงดีมา ให้ท่านแบบให้พรแล้วก็ป้องกันสิ่งชั่วร้ายในตัวท่าน นั่งนี่เหรอ
สวัสดีครับ ก็กราบสวัสดีพี่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย ผมแฝดใหญ่ทุกคนนะ ผมแบบค่อนข้างจะมีความสุขมากๆเลยวันนี้ทุกคน ผม ได้เจอดวงฤดีอีกครั้ง เพราะว่า พ่อนางใจอ่อนแล้วก็ยอมแบบให้อภัยผม ผมพยายามแบบเอาความดีเข้าแลกครับทุกคน ก็วันที่ผมไปหาพ่อนางที่หมู่บ้านสายหมอก เหมือนแบบเขาเห็นความพยายามผมว่าผม อ่าที่เกิดเหตุขึ้นอะเหตุการณ์ที่นางโดนงูฉกอะ มันเป็นอุบัติเหตุแล้วก็ ผมพยายามเต็มที่ดูดพิษ แต่ดีที่งูตัวนั้นมันไม่มีพิษ แต่ผมด้วยความกังวลใจก็เลยรีบทำการดูดพิษให้นางก่อนอันดับแรกมีไม่มีไม่รู้แต่ขอ ชัวร์ไว้ก่อน ก็ ก็ไม่มีอะไรต้องเสียก็คือเอาความดีเข้าแลกอย่างเดียวทุกคน ผมก็ทำได้แค่นี้จริงๆจนพ่อนางก็บอกว่า โอเคแบบให้อภัยเจ้า แบบให้อภัยผมแล้วก็ ให้ผมเจอ ดวงฤดีอีกครั้ง วันนี้ผมก็ถือโอกาสขอ พานางมากราบไหว้ท่านฤาษี ก็พี่หลายคนคงมองว่า เพิ่งโดนงูฉกไปพามาอีกแล้ว รอบนี้ผม ดูทุกอย่างแล้วเป็นจุดที่ผมมาแล้วผมคิดว่าปลอดภัยแล้วก็ตอนก่อนที่ผมจะให้นางนั่งนั้นผมก็ดูรอบๆก่อน ดูสองสามรอบว่ามีตัวอะไรไหม ไม่มีอะไรผมก็ให้นางนั่งนะนางชอบแบบนั่งริมน้ำมีคนใจไหม มันสบายใจนางนางชอบนะ ดวงดีชอบไหมครับ ชอบ โอเคเดี๋ยวให้นางนั่งพักก่อนเพราะนี่ผมมันเดินมาได้เกือบครึ่งทางนะผมว่านะ ถ้าดูจากระยะทางที่ผมเดินมาเดี๋ยวจะให้ดวงฤดีนั่งพักจุดนั้นก่อนแล้วผมก็จะนั่งพักกับนางด้วย แล้วก็ค่อยเดินทางกันต่อเพราะว่า ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะเจอท่านฤาษีอย่างที่ผมตั้งใจไว้หรือเปล่า ผมอยากพานางมากราบไหว้แล้วก็ให้ท่านฤาษีให้พร ให้พระคุ้มครองต่าง ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนางหรือว่าเป็นพูดพูดผีต่างๆไม่ให้มายุ่งวุ่นวายกับนาง โอเคฝากพี่ เอฟ ซี ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ทีนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฝด วี สอง ให้ผมทีนะฮะ พี่ชอบไหมครับ โอ้เดินไปเปียกแน่เลย น้ำเย็นมากดูดีเนาะไม่มีปลาเพียบเลยดูดี โอ้ น้ำเย็นดีจริงๆนางชอบตรงนี้มากนะบอกว่า อากาศดีก็ขอนั่งพักผ่อนตรงนี้ก่อนค่อยไปกันต่ออีกไม่ไกลมากก็เดี๋ยวก็ถึงปลายทางก็จะไปกัน ได้ เดี๋ยวพักเสร็จเดินต่อกันนะครับนะ เดี๋ยวมันจะช้าเกินไป แต่ผมไม่รู้นะผมไม่ได้เจอฤาษีหรือเปล่าไม่นะ เพราะว่าบางทีท่านก็อยู่บางทีท่านก็ไม่อยู่ ไหนผมขาขาแม่นางดีขึ้นยังครับ โดนงูฉกอ่ะดีขึ้นยัง อ๋อดีขึ้นแล้วนี่ เดี๋ยวก็หายแล้วครับ แค่มีรอยแผลเป็นนะตอนที่นางโดนงูฉกเดี๋ยวก็ดีขึ้นพี่พี่ ไม่เป็นไรถือว่า มันเป็นโชคชะตาที่แบบนี้ที่ต้องเจอแบบนี้ แม่ทานข้าวมาหรือยังครับ ดีนะที่พ่อแม่นางใจอ่อนนะแล้วก็ ให้ผมเจอนางอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า วันที่ผมไปหานาง หลังจากที่นางโดนงูฉกอ่ะ พ่อนางแบบ หน้าตาแข็งเลยพี่แบบตาแข็งแบบดูเลยว่าโกรธแล้วก็ไม่อยากมองหน้าผมเลย ผมก็เอาความดีเข้าแลกไง ทำให้เขารู้ว่าผม ตั้งใจและมั่นและแบบ อยากจะช่วยเหลือเขาอะ ไปต่อกันไหมครับไม่ต้องดีๆจะไปถึงไวๆนะไปนั่งพักนู้นต่อนะครับ ผมขอออกไปก่อนนะ ตามผมมานะไม่นั่งพอดี ไม่ค่อยเดินนะครับระวังล้มนะ โอเค พี่ครับเดี๋ยวให้ดวงดีเดินตามมาแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อละ จะไม่เสียเวลากันไปนะผมก็ตกโคลนมาแล้วเมื่อกี้ เรียบร้อย เดี๋ยวไปต่อข้างหน้านี้ทุกคน แล้วก็จะเจอจุดที่ท่านฤาษีอยู่นะ นะครับไม่ดีเดินตามผมมาเลยครับค่อยๆเดินนะระวังลื่นนะครับ รถถังงานก่อนผมต้องหาตรงนี้จับ ค่อยๆเดินนะครับดวงดี นางเดินคล่องกับผมอย่างเงี้ยดู นางชอบเอาขาจุ่มน้ำเย็นๆนะ อุ้ยขนนกอะไรเนี่ย เยอะมากเลย คนดู มีขนนกนะตกอยู่นี้เป็นกองเลย ปึ๊บ ครับดวงดีค่อยๆเดินนะครับ ส่งมือมาครับ โอเค ตามผมมานะ ครับพี่พี่ เอฟ ซี เดี๋ยวผมขอพา ดวงดีเดินต่อนะถ้า ใกล้ถึงจะขอถ่ายให้ทุกคน พี่ๆนะที่รักทุกคนดูอีกครั้งนะครับผม ขอเดินทางต่อนะทุกคนนะ ครับผม พี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ตอนนี้ผมก็พาดวงฤดี เดินมาถึงจุดที่เป็น ที่อยู่ของท่านฤาษี หรือว่าเป็นที่นั่งสมาธิก็ว่าได้ อาจจะมีเสียงน้ำรบกวนหน่อยก็ขออภัยที่ผมพยายามพูดดังๆละ แต่ไม่อยากพูดตะโกนมากเกินไปเดี๋ยวจะรบกวน ถ้าท่านอยู่ท่านอาจจะนั่งสมาธิอยู่แต่มันจะเสียงดังเกินไปนะทุกคน ดูดิตรงนี้สวยมาก ตรงดีนะยืนอยู่ข้างหน้าใช่ไหม นางกำลัง ยืนดูสถานที่ตรงนี้ที่มันสวยงามอยู่ นางแม่นางดวงดีสวยไหมครับ ชอบไหม แต่ตอนนี้ผมไม่เจอท่านฤาษีนะ ทุกคน ผมเจอแค่ น้ำตกที่ไหลแล้วก็เป็นดูเป็นธรรมชาติมาก แต่จะบอกว่าตอนเนี้ย มันเริ่มแห้งแล้งนะพี่พี เอฟ ซี ถึงเป็นหน้าหนาวเนี่ยมันจะแห้งก็เป็นช่วงที่ จะเข้าสู่หน้าร้อนอีกครั้งอ่ะมันจะแห้งทุกอย่างใบไม้เริ่มร่วง ตรงจุดข้างบนนี่เจอไหม ปกติใบไม้เยอะมากนะ ต้นเนี้ยแต่ว่านี่เริ่มร่วง เริ่มร่วงหมดแล้วเพราะว่าเข้าสู่หน้าแล้ง เดี๋ยวผมกับดวงดีจะนั่งรอที่นี่นะ จะไปนั่งตรงน้ำเหมือนกันแล้วก็ ไม่รู้ว่าเจอท่านยังไงหรือเปล่าหรือไม่เจอก็ไม่รู้แต่ขอมาแล้วก็ได้พาดวงฤดีมาที่นี่ ผมก็สบายใจถึงไม่เจอแต่ก็มาถึงมาถึงจุดนี้จุดที่เคยเจอท่านฤาษี ดวงฤดีครับเนี่ยตรงเนี้ยเคยมีท่านฤาษีนั่งสมาธิตรงเนี้ยครับ ผมเคยมากราบไหว้อยู่เดี๋ยวผมพาดวงฤดีเดินไปทางนี้นะข้ามนี้ไปแล้วก็ไปนั่งตรงนั้นกันนะครับตรงหินอะ เดี๋ยวผมพาดวงฤดีไปนั่งหินกลางน้ำนะแล้วก็ ตากนั่งพักเข้าร่มจะได้ไม่ต้องตากแดดนะทุกคน ให้ดวงฤดีตามผมมานะครับ ค่อยๆเดินระวังระวังอาจจะมีดินโคลนเล็กน้อยนะครับแต่ว่าไม่ต้องกลัวมันไม่ลึกมาก เอาผมมานะ เป็นทรายเป็นทราย เดี๋ยวนั่งนี้กันนะดวงดี แล้วผมมาแล้วครับ ค่อยๆเดินนะ น้ำเย็นไหมครับ เย็น น้ำใสมากเลยนี่ อากาศดีมากทุกคน ตรงนี้ก็สามารถนั่งได้ถ้านั่งแบบนั่งนี้สามารถนั่งห้อยขาได้เหมือนกันผมนั่งดูกันนะ น้ำเย็นมาก นี่ ดีมาก น้ำเย็นมาก เกือบร่วงครับพี่พี่ นั่งได้ถ้านั่งอย่างนั้นนั่งได้นะครับนั่งห้อยขาแช่น้ำ เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้เพื่อรอท่านฤาษีนะครับ ตรงนี้อยากเล่นน้ำเลยไหม เล่นน้ำเลยได้นะครับ
นี่คือลูกอะไรครับ ก็รู้ไหม โอ้โหน้ำกับเหมือนน้ำเย็นเลยพี่มันน้ำที่อยู่ในตู้เย็นเลยอะ เย็นเจี๊ยบเลย
ดวงฤดีก็ชอบนะทุกคน นางชอบนะ อากาศร่มรื่นดีมากนี่ ทุกคนดูสิ นี่มุมสวยมากพี่นางนั่งแบบเรียบร้อยมากดูเป็นสง่ามาก เนี่ยปกติปกติแล้วท่านฤาษีนั่งจุดนี้ข้างบนใช่ไหม ซึ่งเห็นช่องว่างที่น้ำไม่ไหลอ่ะ แล้วตรงนี้ดูธรรมชาติสุดๆเลย เดี๋ยวผมขอนั่งรอไปก่อนนะทุกคนนะผมก็ไม่เร่งไม่รีบเพราะว่าต้องใจเย็นๆที่สุดท่านอาจจะรับรู้แล้วก็ได้ว่าผมมาแต่ท่านอาจจะยังไม่ปรากฏตัว นะขอรอไปก่อนนะครับ หรือ ดูนี่จะนั่งสมาธิกันไหม เผื่อท่านจะออกมา เอาไหมเรานั่งสมาธิตรงนี้กันเนาะผมตั้งกล้องให้พี่ เอฟ ซี ดูแล้วก็เดี๋ยวเราจะ รอดูว่าท่านฤาษีจะออกมาหรือเปล่าแต่ว่าเราก็อย่างน้อยก็ได้ทำสมาธิ ได้นั่งสมาธิแล้วก็ทำบุญในตัวด้วยนะทุกคนนะ มานั่งสมาธิกันครับ
มาที่กันนะโยมพี่ผมสวย อืม
ไปไหนกัน
อืม ท่านสี่มาแล้ว พี่สวัสดีครับ ท่านสี่มาแล้วทุกคนทุกคนท่านสี่มาแล้วพี่
เจ้าพาใครมานั่น
ผมพาดวงฤดีมากราบไหว้ท่านเป็น คนรู้จักผมครับท่าน ไปกราบไหว้ท่านตรงนั้นได้ไหมครับ
ได้ได้ได้เอามาเอามา
พี่ ตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้นะครับตรงนี้น้ำไม่ค่อยลึกเดี๋ยวตรงนี้ก็ไปเดินได้ตรงนี้ก็ไม่ลึกเหมือนกันครับเดินตามผมมานะ
ทุกคนท่านฤาษีมาแล้ว เราขอตั้งกล้องแล้วก็ขอ ให้พี่ เอฟ ซี ได้ไปกราบไหว้พร้อมกันนะ ดูนี่ค่อยๆเดินนะดวงฤดี น้องดีใจที่ได้เห็นทุกคน เรานั่งสมาธิกันสองคนนะ ท่านก็ออกมาเหมือนท่านรับรู้ทุกคน นั่งได้ไหมค่อยๆเดินนะผมเดินน้ำก่อน น้ำหนาวนะ ผมไม่เปียกนะครับ ไม่ทำไม่ได้ ไม่เปียกนะผมก็จะ ไม่เปียกนะทำได้ โอ้ น้ำเย็นมาก นั่งได้ไหม อืม สวัสดีครับ น้องชายครับมา ไม่เดินลองลื่นนะ ขอ มีจะพาแม่นางเลี้ยงดีมา ให้ท่านแบบให้พรแล้วก็ป้องกันสิ่งชั่วร้ายในตัวท่าน
ว่าเราให้ดี นอนลอง
ไม่ได้
อืม เราไปเรียบร้อยแล้ว นี่ก็ ให้พรให้พรเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณมากครับพี่ฤาษี ไม่ขออะไรนะครับ
มีอะไรอีกไหมที่เราทำได้
อยากให้ ท่านพอจะ รู้โชคชะตาหรือว่ารู้ดวงของแม่นางว่าเจออะไรไหม
อ่า ว่าทางเจอ มีเคราะห์ร้ายไปแล้ว
ขอบคุณมากครับท่าน แล้วต่อไปนี้ก็เจอดีใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่ทราบว่า นางโดนอะไรมาบ้าง นี่ตอนนี้ตอนที่โดนเอาเรื่องเกิดอะไรใช่ไหม
ใช่ครับท่านท่านทราบใช่ไหมครับ
นี่
งั้น ผมขอตัวลาก่อนนะครับขอบคุณท่านมากที่มานะครับ แสดงว่าท่านก็อยู่ที่นี่แต่ว่าไม่ปรากฏตัวให้ใครเห็นใช่ไหมครับ
ที่นี่
ผมขอตัวลาท่าน ขอบคุณมากครับ นี่นะ ค่อยๆเดินนะ มาอย่างนี้เหรอ มาอย่างนี้เหรอ เดินนะครับ ไม่เดินไหม
แม่นางลองรถไหมแม่นาง แม่นางไว้ผมออกมาก่อนแม่นางใส่ผ้าถุงเมื่อกี้ผ้าถุงแม่นางจะหลุดนะ เดี๋ยวผมออกมาก่อน ให้เดินครับแม่นาง ท่านที่ขอบคุณมากครับท่าน ท่านก็บอกว่าท่านอยู่ที่นี่ แล้วก็ จะปรากฏตัวก็ต่อเมื่อจะมาคนที่ท่านอยากจะให้เห็นจริงๆถ้าคนท่านไม่อยากให้เห็นก็คือจะไม่เห็นนะทุกคน ผมก็เพิ่งมาเจอท่านอีกครั้งนี่แหละเพราะว่าบางครั้งมาก็ไม่เจอท่านเลยนะ ก็ถือว่าเป็นบุญมากๆแล้วก็เป็นบุญ กับผมกับ ดวงฤดีมากๆแม่นางมีความสุขไหมครับ เมื่อกี้ท่านที่สี่บอกว่า ดวงฤดีจะไม่เจอเรื่องร้ายๆแล้วนะอันนี้คือท่านบอกว่าท่านดูประมาณนี้รู้ประมาณนี้แต่ว่าถ้าเรื่องของ อ่าโชคชะตาชีวิตระยะยาวท่านไม่รู้นะ ท่านบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรยังนางสามารถใช้ชีวิตแบบปกติแล้วคือไม่ต้องกลัวเรื่องภัย ต่างๆตอนนี้นะแต่อนาคตท่านไม่สามารถยืนยันได้ งั้นเดี๋ยวผมกับดวงดีขอ ลากลับแล้วก็ฝากพี่ตีเป็นกำลังใจให้ผมกับดวงดีทีนะเดี๋ยวสองคนขอเดินทางกลับก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ผมดวงดีนะ ก็ขอขอบคุณพ่อนางด้วยที่ให้อภัยผมแล้วก็ยกโทษให้ผมให้ผมได้มา ให้พานางมาที่ได้ ไปทุกคนเดี๋ยวไว้พบพบกันคลิปหน้า ถ้าไงผมจะอัปเดตตลอดว่าผมพาดวงดีไปไหนไปเที่ยวไหนหรือว่าไปหาใคร ไป กราบลาท่านก่อนนะท่านนี้ขอกราบลาท่านก่อนนะดวงดี ขอบคุณมากนะครับ